พระโอวาทพระพุทธจี้กงบทพินิจจิตญาณ108ข้อที่106เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญถือศีลเจบริสุทธิ์แต่กลับพูดจาหยาบคายให้ร้ายผู้อื่น นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ขาดการตระหนักในการควบคุมคำพูดให้บริสุทธิ์ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การแตกแยก จงตระหนักว่าการบำเพ็ญที่แท้จริงนั้น ต้องครอบคลุมทั้งกายวาจาและใจ การที่เจ้าพูดจาหยาบคายและให้ร้ายผู้อื่นแม้จะถือศีลเจ แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังไม่สามารถควบคุมวาจาและจิตใจได้อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการควบคุมกาย อย่าหลงเข้าใจว่าการถือศีลเจหรือการรักษากายให้บริสุทธิ์เพียงอย่างเดียวนั้นเพียงพอสำหรับการบำเพ็ญ แท้จริงแล้วการบำเพ็ญที่สมบูรณ์ต้องรวมถึงการแก้ไขวาจาและจิตใจให้บริสุทธิ์ด้วย การพูดจาหยาบคายและให้ร้ายผู้อื่นนั้นขัดแย้งกับหลักการของการบำเพ็ญอย่างสิ้นเชิง จงฝึกสังเกตคำพูดของตนเองเสมือนผู้ที่กลั่นน้ำผึ้งบริสุทธิ์ระมัดระวังไม่ให้มีสิ่งเจือปนเจ้าจะพบว่าเมื่อเราใส่ใจกับคำพูดของตน วาจาของเราจะกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์และเยียวยา ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้นย่อมมีความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและใจ สามารถควบคุมคำพูดให้เป็นไปในทางที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากโดยไม่ใช้วาจาเป็นอาวุธทำร้ายผู้อื่นหรือสร้างความแตกแยกดั่งต้นสนที่ปล่อยเมล็ดพันธุ์ให้แพร่กระจายไปตามสายลมเพื่อสร้างป่าใหม่ที่อุดมสมบูรณ์ฉันใดผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงก็พึงใช้วาจาเพื่อแพร่กระจายความดีงามและปัญญาโดยไม่สร้างความเสียหายแก่ผู้ใดฉันนั้นการพูดจาหยาบคายและใส่ร้ายผู้อื่นเปรียบเสมือนต้นสนที่ปล่อยเมล็ดพิษซึ่งไม่เพียงแต่จะไม่สร้างป่าใหม่แต่ยังทำลายระบบนิเวศที่มีอยู่แต่การพูดจาด้วยความเมตตาและสร้างสรรค์เปรียบดังต้นสนที่ปล่อยเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงซึ่งจะเติบโตเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์และเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตมากมาย จงฝึกฝนการใช้วาจาอย่างมีสติและเมตตา และเจ้าจะพบว่าความบริสุทธิ์ที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การละเว้นอาหารบางประเภทเท่านั้นแต่อยู่ที่การสร้างประโยชน์และความสุขให้แก่ผู้อื่นด้วยทั้งการกระทำและคำพูดนั่นคือการบำเพ็ญที่แท้จริงที่จะนำพาเจ้าไปสู่ความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและใจอย่างแท้จริง ติดตามภาวะตอนต่อไปด้วยนะคะ